สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับผมเนาะ ก็สิพามารู้จักกับคำว่ามันแซงนะครับพี่น้อง นี่ครับ มันแซงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งลองเบิ่งนะครับ เอาไปนึ่งกินนะครับผมเนาะ ก็เป็นมันป่านะครับ ที่เพิ่นขุดมานั่นแหละนะครับ นะครับ เขาเจ้าขุดมาให้น้องบ่าวนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ คือมันแซงนะ รู้จักกันหรือเปล่า <laughs> ถ้าบ่รู้จักก็ติดตามคลิปนี้เบิ่งครับผมเนาะ ว่ามันกินได้บ่ มันจะเป็นรสชาติแบบใดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำมีสิพาไปพิสูจน์เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเหนียวนุ่มอร่อยจริงหรือเปล่านะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวกันแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ เอามันมาล้างก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ขี้ดินเนาะ โอ้ ผมไม่หวดนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งเลยครับ บัดนี้ ครับเดี๋ยวนึ่งทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งนะครับ นะครับหลังที่จากเขานึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ นะครับ ใส่จานไว้กันครับ นี่คือนึ่งแล้วนะครับผมโอ้หัวนี่คือดำ มันคือมันแซงนะครับผมเนาะเดี๋ยวเขามาลองกินเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองปอกเบิ่งนะครับว่ารสชาติมันสิ สุดยอดบ่นะครับมันเป็นมันหายากนะครับผมเนาะ โอ้นะครับเป็นมันหายากแล้วก็ ราคานี่ก็ กิโลกรัมละประมาณ 60-80 บาทนะครับ ถ้าบ่รีบกินนี่มันจะเน่านะครับ มันเป็นแมงนะครับแมงเจาะ นี่ดีให้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เหนียวดีครับ หัวใหญ่ครับ ยอดครับเหนียวดีครับ แซ่บครับแซ่บ หัวใหญ่ครับ ยอดครับ แซ่บครับแซ่บ รสชาติดีแซ่บอยู่ครับ ลูกไส้ขี้ดื้อครับ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ น้องบ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ มักกะไลค์ครับผมเนาะใช่กะแซ่นะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ